บอกว่าเป็นเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดมา
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างมีปาร์ตี้อะไรยังไงหรือเปล่าเอ่ย
ปาร์ตี้ไม่มีเลยค่ะ ก็วันนั้นก็ได้อยู่กับป๊าป๊ามาม่าอยู่กับเจเจค่ะ ก็ไปกินข้าวกัน แล้วก็ดีค่ะ เป็นวันที่แบบว่าได้เอาเงินที่ไปขายเสื้อการกุศลมาไปให้เลยวันนั้นด้วย
ไปให้ที่ไหนยังไงเอ่ย
ไปที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งชาติค่ะ ก็เป็นแบบว่าโครงการในพระราชินีปถัมภ์ค่ะ
เงินเท่าไหร่นะคะ
เงินรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกมัน60,000กว่า แต่ว่าต่อมาพี่สองใจดีมาช่วยปัดให้เพิ่มอีก1,000 กว่าบาทกลายเป็น70,000ถ้วนก็เลยเลขสวยๆ แต่ว่ายิบแบ่งนะ คือแบบว่าก็ประมาณ10,000 20,000ก็เอาไปให้เหมือนกับว่าเป็นหยอดกล่องอะค่ะ ที่เขาช่วยบุคคลปัญญาอ่อนมันจะได้กระจายกระจายกันไปไม่งั้นมันก็กระจุกอยู่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ในชีวิตยังไงไหมคะพี่ค่ะ
ยิบว่ามันไม่ได้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ของชีวิตยิบคนเดียวหรอกยิบว่าทุกคนที่เขาได้ซื้อได้ช่วยยิบพูดโปรโมทหรือทุกคนนะคะเขาได้ทำพร้อมกันหมด มันเหมือนกับว่าเป็นการทำรวมกันครั้งแรกมากกว่า ที่มีหน้าเราแปะเอาไว้แค่นั้นเองใช่
นอกจากทำบุญแล้วมีของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองบ้าง
คงไม่มีเลยค่ะ <laughs> วันนั้นน่ะยิบรู้สึกว่าความจริงยิบควรจะให้ของขวัญปามามากกว่า เพราะว่า เอาเข้าจริงวันเกิดยิบรู้สึกว่า มันเป็นวันที่เราควรจะให้ของขวัญพ่อแม่มากกว่าเขาให้เราเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่เกิดอะ <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้ออกแรง ก็เลยซื้อแบบกับ slipper รองเท้าแบบใส่อยู่ในบ้านให้ป๊าป๊ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีใครให้อะไรเราเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ยปีนี้น่ารักเยอะ เยอะมากค่ะ ก็แบบว่ามีพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเป็นเพื่อนนี่เขาบอกว่าเขาให้แบบเป็นการ์ดทำมือค่ะอันนั้นน่ะยิ้มชื่นใจมาก แล้วก็หลายๆคนที่ไม่คิดว่าเขาจะจำวันเกิดเราได้อะเขาก็โทรมาเขาก็ส่ง message มามัน ปีนี้ค่อนข้างโชคดีมากค่ะ ก็มีคนคิดถึงเราเยอะก็ดีใจมากเลยขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วดอกกุหลาบสีแดงใครเป็นคนให้เอ่ย
ตอบยังไงดีเนี่ย
เป็นชายหนุ่มหรือเป็นใครเอ่ย
ตอบยังไงดี
เออ
เอ้ย แย่ละ ขออนุญาตตอบไปว่าเป็นคนที่เคยร่วมงานกัน
อ่า
เราคือเขารู้ว่าเป็นวันเกิดยิบก็เลยเอามาเหมือนฝากมาให้วันที่ถ่าย Sister Day หลังจากวันจริงวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนมองว่าเป็นพี่เป้หรือเปล่า
ไม่ใช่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 ค่ะ
ใช่ชายหนุ่มญี่ปุ่นที่มาคอมเมนต์ไหมคะ
ไม่ใช่บอกกโตไม่ใช่ เดี๋ยวคุณสวัสดีคุณรองกโตค่ะ
เพราะอะไรถึงเราถึงยังแบบไม่อยากบอกว่าเป็นใครให้
ก็ยิบไม่รู้ว่ายิบอยู่ในจุดที่สามารถพูดได้หรือเปล่า ค่ะก็ เลยไม่ขออนุญาตยังไม่พูดอะไรแล้วกันว่าชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เดี๋ยวจากอะไรที่มันโหยตั้งใจจะลงเพื่อขอบคุณอย่างเดียวเนี่ย
หรือว่าเป็นของพี่โทนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเสียงแหบเลยอะ ไม่ใช่พี่โทค่ะก็ ขออนุญาตไม่ได้บอกชื่อแล้วกันค่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะเดือดร้อน
แสดงว่าเขาคนนี้ก็สำคัญกับเราเหมือนกัน
เสียงเป็นอะไรไม่รู้ ฮัลโหล ฮัลโหลคือแบบ
มาแล้ว
คือมันพยายามจะสู้เรียกเราว่าข้างหลังค่ะ ก็ เป็นคนที่ คือยีปะไม่ได้เจอหน้าบ่อยนะคะแล้วเหมือนกับว่า มีดอกไม้มายิปก็เลยค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ ใช่มันก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมยิปยังบอกชื่อไม่ได้เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ได้เจอกันบ่อยแล้วไม่น่าจะเดาออกกันอ่ะไม่ใช่คนใกล้ตัวมากขนาดนั้น
ตอนได้นี่รู้สึกยังไงบ้างคะทำไมถึงลงอินสตาแกรมแสดงว่าปลื้มมาก
ดีไม่ก็ตอนได้ก็ดีใจค่ะคือความจริงก็เซอร์ไพรส์ค่ะไม่คิดว่าจะส่งมาให้ค่ะแต่ว่าพอตอนแรกที่ลงอินสตาแกรมตั้งใจจะขอบคุณ
เออ
เฉยๆเพราะว่าไม่ได้มีช่องทางการติดต่อส่วนตัว แล้วไม่รู้จะขอบคุณวิธีอื่นยังไงก็เลยลงอินสตาแกรมแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะคะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเรื่องนี้หมายถึงเรื่องนี้ตอนนี้ค่ะคือก็
คิดว่าเขาจะเห็นไหมอ่ะในเมื่อไม่มีช่องทางติดต่ออะไรเงี้ย คิดว่าเขาจะเห็นปะ
น่าจะเห็นนะคะน่าจะเห็นค่ะ
แสดงว่าก็ follow กันอยู่
ไม่ น่าจะเห็นไม่จากอินสตาแกรมก็จากตอนนี้แหละค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้มีของส่วนตัวใช่ไหมก็คือพอที่อินสตาแกรมอย่างเดียว
ไม่อยาก ใช่ ก็ไม่ได้มีโอกาสคุยส่วนตัวก็เลยขอบคุณผ่านทางนี้ ค่ะ <laughs> แย่ละ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ทำไมถึงแบบรู้สึกกลัวว่าแบบเขาจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่า ตอนที่เราลงไปเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็พี่ๆนักข่าวที่มาถามมันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีแต่ยังไม่รู้ว่าในฝั่งของเขาเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่า ใช่ได้ยินหนูปะ
ได้กิน
เสียงแตกแล้ว
เออ
ค่ะ
เป็นคนที่เราแอบปลื้มอยู่ด้วยไหมคะ
ความจริงแล้วเคยทำงานร่วมกันนานแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยก็เลยงงๆแต่ดีใจนะคะขอบคุณมาก
แสดงว่าดีใจที่เขาจำวันเกิดเราได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นเหมือนกับเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีอะค่ะเพราะว่า เป็นอะไรที่ไม่ได้คิดมาก่อนจริงๆซึ่งส่วนใหญ่เลยเป็นคนคิดเยอะนะ ก็เรื่องนี้ไม่ได้คิดจริงๆก็ถือว่าใหม่ <laughs> ค่ะ